เด็ดกว่านี้บ่มีอีกแล้วพี่น้องคะสำหรับวลีเด็ดหรือว่าแคปชั่นเด็ดๆของน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ ที่ได้ออกมาโพสต์ ให้กำลังแรงใจกับหลายๆคนพี่น้อง ฟังแคปชั่นเด็ดๆจากน้องอ๊ะอายสกุณาพรก่อนนะคะ ถึงจะไปเข้าเรื่องพี่น้องคะอ๊ะอายสกุณาพรโพสต์แบบนี้พี่น้องบอกว่า อย่ากังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แต่ให้คำนึงกับสิ่งที่กำลังทำให้มีความสุขในทุกๆวันพี่น้องเบิ่งดู นี่คือ วลีหรือว่าเป็นแคปชั่นเด็ดๆของน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะ ไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านลานนะคะ 25 กุมภาที่ผ่านมา ทำการแสดงอยู่ที่บ้านลานตำบลบ้านลานอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง บอกเลยว่าค่ำคืนที่ผ่านมา ฝนตกปานฟ้าหัวพี่น้อง แต่ขอบอกเลยว่าไม่มีอะไรที่จะมากั้นความตั้งใจหรือว่า ความเด็ดเดี่ยวของผู้นำองค์กรอย่างบอสนกพงศกรค่ะ ฝนตกบ่เป็นอุปสรรคกับการแสดง แล้วอีหลาน้อยของเฮาพี่น้อง ลูกพ่อจ๋าโดยตรงค่ะสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ ฝนตกแดดออกบ่เคยหวั่นพี่น้อง ขณะที่อีหลานะคะกลับจาก เข้าค่าย เดินทางมา แล้วมื้อและมื้อคืนที่ผ่านมาอีหลายังไปงานได้สบายสบายเลยพี่น้องนี่คือความเป็นนักสู้ความเป็น ศิลปินของอีหลาน้อยน้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะขอบอกว่า ได้เลือดพ่อเต็มๆแล้วมื้อคืนยังมีฉากมีโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ ได้เห็น ฉากฉากหนึ่งที่เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่อีหลาน้อยของเฮาค่ะ ขณะที่ฝนตกค่ะ ถือห่มพี่น้องกั้งห่มไปรอรับพ่อจ๋าเพิ่นพี่น้องเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ ขอบอกเลยว่า สู้อีหลีพี่น้องถลก อีหลาน้อยอันถลกกระโปรงขึ้นมือหนึ่งกางห่มมือหนึ่งจับกระโปรงเจ้าของเพื่อที่ จะเอาร่มไปรอรับพ่อจ๋าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักพี่น้องคะความห่วงใยของอ๊ะอายสกุณาพรที่มีต่อพ่อจ๋าเป็นความฮักความปรารถนาดี ที่เด็กน้อยผู้หนึ่งมีให้กับพ่อจ๋าพี่น้อง แล้วมื้อนี้ค่ะ ได้มีหลายๆคนพี่น้องคะได้ออกมาพูดถึงนะคะ พูดถึงภาพบรรยากาศโมเมนต์ที่ ได้เห็นพี่น้อง หลายคนต่างกับภาคภูมิใจในตัวเด็กน้อยผู้นี้ว่า เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาดมากๆสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้อง ขอบอกว่า มื้อคืนนะคะ ฝนตกบ่ใช่อุปสรรคกับการแสดง สำหรับบอสนกพงศกรนะคะ เพิ่นได้ออกมาโพสต์เลยแหละพี่น้อง บอกว่า ขอชื่นชมนะคะ ชื่นชมทุกคน พวกคุณเก่งมาก อันนี้คือโพสต์ของทางด้านบอสนกพงศกรได้ออกมาชื่นชมศิลปินในองค์กรของเพิ่นว่า ทุกคนเก่งและก็สู้มากๆ พี่น้องคะ จนว่าพ่อจ๋าโพสต์แรกนะคะ บอกว่า ตกโลด ถ้าบ่ค้านตก ตกให้มันฝนเหมิดฟ้าพุ้น เวทีแล้วแสดงคือเก่า ไผสิมาก็เอาฮ่มมานำ เอาชุดมาเปลี่ยนพร้อมแฮ่งดี บรรยากาศคือเลิศแฮงว่าซั่นพี่น้อง ซ้อมเอาบุญบั้งไฟ หมู่ข้อยแสดงได้ก็แล้วกันว่าซั่นพี่น้อง เบิ่งความเป็นบอสนกพงศกร ความเป็นว่าเพิ่นจ้างเสียเงินไปแล้ว บ่ทำให้ผิดหวังพี่น้อง ขอให้มีคนออกไปเบิ่ง ทางบอสนกพงศกรบ่ได้หวั่นพี่น้อง แล้วน้องๆ ในองค์กรของเพิ่นก็คือพร้อมมากๆ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าบุคลากรที่เป็น เรียกว่าองค์กรที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพี่น้อง ถือว่าเพิ่นปกครององค์กรของเพิ่นได้แบบอย่างดีพี่น้อง สำหรับบอสนกพงศกร เป็นความรักความอบอุ่นขององค์กรนะคะพี่น้อง จนทีมไลฟ์นะคะ ได้ออกมาเว้าเลยบอกว่า คือพร้อมทุกหน่วยงานพี่น้องคะ แม้กระทั่งทีมไลฟ์พี่น้อง ทีมไลฟ์สดของหมอลำเสียงวิหค เพิ่นก็พร้อมคือกัน เพิ่นบอกว่าทีมไลฟ์ก็ตั้งของเสร็จแล้ว ไลฟ์เลยบ่ครับบอส ว่าซั่นพี่น้อง มึงดู ความพร้อม ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของหมอลำเสียงวิหค พี่น้องคะ สู้ๆ ครับ ฝนตกอากาศเย็น พากันระวังสุขภาพแหน่เด้อครับ ไปเก่าไปก็ขออภัยเด้อครับ ว่าซั่นพี่น้อง ระวังลมแหน่เด้อครับ ว่าซั่นพี่น้องคะ พงศกรใจใจอยู่แล้ว ตู้ข่อยใส่ชุดกันฝนเบิ่งก็แล้วกันละ ว่าซั่นพี่น้อง นี่คือแฟนคลับ มาตกบ้านแม่แน่นา มหาชัยนครพนม หม่องเพิ่นลำอย่าไปตกเด้อ กำลังใจจ้า นี่คือสิ่งที่แฟนคลับ FC ให้กำลังแรงใจกับบอสนกพงศกรนะคะ หลังจากที่มื้อคืนไปทำการแสดงพี่น้อง แล้วสำหรับอีหล่าน้อยของเฮานะคะพี่น้องคะ ต้องมาเว้าถึงโตน้องอ๊ะอายสกุณาพรจักหน่อยพี่น้อง ยอมรับว่าเด็กผู้นี้สู้มากๆ ไม่มีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากับน้องอ๊ะอายสกุณาพร หลังจากที่กลับจากเข้าค่ายพี่น้อง เดินทางกลับมาขึ้นรถเพื่อเดินทางไปทำการแสดง บ่แม่นใกล้เด้พี่น้อง ที่บ้านลาน ตำบลบ้านลาน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดร ถือว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรเป็นเด็กน้อยที่มีความสู้ มีใจเป็นนักสู้มากๆ เก่งมากๆ เก่งรอบด้าน แม้กระทั่งน้องไปเข้าค่ายก็ยังมีอีหยังเด็ดๆมาให้เฮาได้เห็นถึงความเก่งความสามารถหลากหลายของอีหล่าน้อยของเฮาพี่น้องคะ อันนี้ต้องขอชมเชยในโตเด็กน้อยอายุ 12 ขวบ อย่างน้องอ๊ะอายสกุณาพร อายุ 12 ขวบ แต่ความสามารถเกินตัว ความออร่าความเก่งของน้องอ๊ะอายสกุณาพรคือบ่ว่าสิมีหยังเกิดขึ้นก็ซ่างพี่น้อง อีหล่าน้อยสู้อย่างเดียว เคียงข้างพ่อจ๋าเคียงข้างย่านุนะคะ พาเสียงวิหคเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้า แน่นอนยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่า เด็กคนนี้จะนำพาเสียงวิหคโบยบินไปอีกนานแสนนาน ขอบอกเลยว่าอีหล่าน้อยของเฮานะคะ ในมื้อหนึ่งที่อีหล่าเติบโตขึ้นมาแบบเป็นสาวเต็มโตน่ะ ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าเด็กคนนี้มีอะไรให้เราจับตามองแน่นอนพี่น้องคะ เป็นอีหยังที่น่าจับตามอง แต่ตอนนี้ก็ยังมีหลากหลายให้เฮาได้เห็นถึงความสามารถของอีหล่าน้อยแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะคะพี่น้องคะ แล้วสิ่งที่แม่ๆแฟนคลับ FC ประทับใจในโตเด็กน้อยผู้นี้ก็คือ น้องเป็นคนน่ารัก ใสซื่อ น่ารัก และเป็นคนที่ตั้งใจในทุกๆเรื่องพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นงานราษฎร์งานหลวง งานแสดง งานทางด้านโรงเรียน บ่เคยขาดตกบกพร่องพี่น้องคะ แล้วเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในองค์กร เป็นคนที่สร้างความสุข สร้างรอยยิ้มให้กับหลายๆคน เด็กมีบุญมีวาสนาก็ประมาณนี้แหละพี่น้องคะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็คือสร้างความสุข สร้างรอยยิ้มให้กับหลายๆคนพี่น้อง อันนี้คือความน่ารักของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ที่ยายสิทธิ์นำมาเว้าให้พี่น้องฟังมื้อนี้ค่ะว่าทุกสิ่งอย่างของอ๊ะอายสกุณาพรคือถืกที่น้องตั้งใจเฮ็ดตั้งใจทำ สิ่งนั้นออกมาอย่างดีพี่น้อง เป็นสิ่งที่สวยงามสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพร สำหรับมื้อนี้ฝากเรื่องราวของน้องอ๊ะอายสกุณาพรพร้อมองค์กรหมอลำเสียงวิหคไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ